AXILO ระบบปรับความสูงฐานตู้เฟอร์นิเจอร์ ขาตู้และแขนปรับ รางวัลการันตี Red Dot Design Award สองพันสิบเก้า ช่วยให้การปรับระดับขาตู้ง่ายดายโดยไม่ต้องก้มเงยเพื่อวัดระดับ เป็นไปตามหลักสรีรศาสตร์ ป้องกันการเจ็บหลังแก่ผู้ใช้งาน AXILO สามารถใช้งานได้ทั้งแรงมือและเครื่องมือไฟฟ้า เพียงแค่ต่อสว่านไร้สายเข้าที่แขนปรับก็จะช่วยทุ่นแรงได้อย่างดี AXILO ออกแบบความยาวแขนมาเพื่อรองรับความลึกตู้มาตรฐาน ในกรณีมุมลึกที่ยากจะเข้าถึง AXILO สามารถเสริมความยาวได้โดยการต่อไขควงหกเหลี่ยม เพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้งาน AXILO ระบบปรับความสูงฐานตู้เฟอร์นิเจอร์ ง่ายสะดวกสบาย ประสิทธิภาพเหนือชั้น ช่วยประหยัดเวลาการทำงานมากกว่าครึ่ง หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ